เอาล่ะนะคะการสร้างสมาธิในเด็กนะคะการสร้างสมาธิในเด็กเราก็มาดูกันว่าเด็กนั้นอายุเท่าไหร่ก่อนนะคะ ถ้า แบเบาะเป็นเบบีเลยนะคะเป็นเบบีเลย4เดือน5เดือนนะคะเขาเพิ่งชูคออ้อแออ้อแอนะคะสนใจสบตามองเราไหมนะคะ เราจะชวนเขาเล่นยังไง การเล่นกับเด็กวัยนี้ต้องเป็นการเล่นที่สัมผัสตัวใกล้ชิดนะคะมีเสียงกรุ้งกริ้งเมโลดี้บ้างนะคะเคยเห็นไหมคะสังเกตไหมคะเสียงโมบายกรุ้งกริ้งเมโลดี้ต่างๆที่ทำให้เด็กเอื้อมมืออยากจับมีลูกโป่งลอยๆอยู่เด็กก็สนใจอันนี้ถือว่าเขามีสมาธิจดจ่อนะนี่มีสมาธินะคะคุณพ่อคุณแม่คุยด้วยอ้อแอด้วยเป็นยังไงคะลูกกินนมอิ่มไหม วันนี้สนุกหรือเปล่าพ่อมาแล้วนะพ่อกลับมาแล้วนะเมื่อเราพูดแบบนี้แล้วเขาสบตามองเราสนใจอ้อแออ้อแอกับเราอันนี้ถือว่าลูกมีสมาธินะคะ นะอันนี้คือสมาธิในเด็กนะคะการที่เราไปใกล้ชิดสัมผัสพูดคุยแล้วเขาสบตามองสนใจฟังอ้อแอตอบถึงจะไม่มีภาษาก็ตามนะคะถือว่ามีสมาธิ
Okay, okay, okay.